นี้ได้แบ่งนะครับพ่อไก่นะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเอามารีดน้ำเชื้อนะครับ ใส่ไก่สาวแล้วก็แบ่งให้พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่แขกพูดหน่อยนะครับเป็นลูกใคร
เป็นไผ่ดำ
ไผ่ดำของฝนพันกระต่าย
มหานครแม่ AL 341ครับ
แม่เป็นมหานคร AL 341แม่มหานคร AL 341เนี่ย
ชุดน้องเยียบุรีรัมย์
ฝนซื้อ ยุดเป็นชุดน้องเยียบุรีรัมย์ฝนได้ซื้อตัวเมียมาจากสจโบนะครับแล้วก็มีชุดอีกชุดหนึ่งที่เป็นทองปานนะครับที่แบ่งให้ดุลไปราชบุรีจะเป็นชุดเดียวกันเมื่อวานโอมเข้ามาเอาคลิปให้ผมดูนะครับแบ่งไก่หนุ่มให้พี่แขกไปสมุทรปราการแข้งดีตีดิ้นเต็มสังเวียนเลยแล้วเป็นมาล่อนะครับผมก็เลยแบ่งมาเป็นพ่อไก่นะครับตัวนี้นะครับใส่เลือดมันดีนะครับใส่เลือดดีนะครับแล้วก็ตัวมันเก่งเป็นมาล่อนะครับเขาซื้อตอนนั้นซื้อไปตอนเป็นหนุ่มๆนะครับตอนนี้ก็แบ่งมานะครับแต่ราคาไม่กี่หมื่นบาทนะครับก็ขอบคุณพี่แขกนะครับซุ้มโกดังซ่านะครับขอบคุณมากนะครับและเดี๋ยวผสม เอาไว้ปล่อยโตนะครับแล้วก็จะมีการฉีดน้ำเชื้อนะครับฉีดน้ำเชื้อแม่สาว ลูกเกิดมีตะวันนะครับ ฉีดน้ำเชื้อแถมฟรี3 ครั้งจะได้ลูกตัวนี้กับแม่ไก่สาวเอาไปออกลูกออกหลานเอานะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าพลังแข้งเขาแค่ไหนนะครับตัวนี้ชอบมากนะครับแล้วสายเลือดดีนะครับอยากให้มีไก่เก่งนะครับเกิดที่ออกจากมีตะวันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับ1 เดือนผมจะหาพ่อไก่1ตัวเข้ามีตะวันนะครับเก่งวิ่งสายเลือดดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่แขกมากครับทีมงานด้วย